นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้มาอยู่หลักกิโลนะคะเนาะอ่าแม่ แม่ครูแม่ล่างหมอแมวนะคะเพิ่นมาหลักกิโลเนาะค่ะเพิ่นมาอ่าซื้อตาจันตาเซอยู่หลักกิโลเดี๋ยวเราไปตามเบิ่งเด้อค่ะว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะค่ะเนาะอ่ะเราไปตามกันเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นจะให้ตัวไหนได้เลขอะไรเนาะค่ะเนาะหนึ่งมิถุนาหกแปดเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นกำลังนั่งนะคะกำลังนั่งส่งอยู่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเนาะค่ะเนาะไปไปกันเลยค่ะ
ขนมกินหน่อยครับ
มาแล้วขอนม
แล้วน้องน้อยมาแล้วจ้า
มามาถึงปุ๊บก็หิวนมแล้วเนาะ
พ่อ งวดนี้งวดที่สี่นะครับงวดนี้งวดที่
กินนมเลยนะครับ
วันนี้งวดที่สี่เนาะ
สี่ของน้อยเนาะพ่อเนาะ
งวดที่สี่แล้วเนาะ
งวดนี้งวดที่สี่ครับ
งวดที่สี่ของน้อย
ให้น้อยวงเลยไหมพ่อ
วันที่สามเมษายนวงไม่ได้เดี๋ยวเขาว่า
โอ้ให้น้อยไปวงบ้านเหรอครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับน้อยน้อยเขียนไปก่อนได้ไหมครับ
ได้จ้า
ได้ครับ
ตาครับ
อ่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนนะครับให้หนูวงนะครับ
สามเบสไม่ใช่นี่นัดเอฟ
โอ้ครับสวัสดีครับโอ้พ่อยังไกลเลยเนาะพ่อเนาะ
ซี เขาไม่ สามเบส
หลวงตาบ่นอีกแล้วไอ้น้อยออกจากวัดทุกวันทุกวันเลยแล้วเขาก็ว่าน้อยครับน้อยบอกแล้วจะไปช่วยพ่อช่วยแม่หาเงินให้พ่อให้แม่ให้รวยก่อนครับ พ่อแม่บอกว่าถ้าพ่อหมดนี่แม่จะเลิกแล้ว พ่อจะให้แม่เลิกไหมครับ ไม่ใช่เลิกผ้านะพ่อไม่ใช่เลิกมุ้งนี่
<laughs>
หนูหนูหนูแม่บอกว่าจะเลิกแล้วแม่จะเอาเงียบๆครับ ของหนูถ้าหนูให้ไว้งวดนี้ก็หนูก็ของหนูงวดที่สี่นะพ่อเนาะ
ครับ
งวดแรกหนูมาให้แปดห้า แล้วก็มาหกศูนย์แล้วก็มา งวดที่แล้วเจ็ดแปดครับงวดนี้งวดที่สี่ครับของน้อยครับ วันไหว้ครูน้อยก็มาให้พ่อให้แม่สามตัวครับหกสามหกสามครับวันไหว้ครูครับ
อืม
เมื่อวานนี้น้อยเขียนไว้ตรงไหนเนาะครับพ่อ น้อยบอกว่าจะมาเติมให้อะครับ นี่ครับของน้อยครับ ของน้อยเดี๋ยววันนี้น้อยจะเขียนหวยลาวให้ครับ หวยลาวเอาไหมพ่อ ไม่เอาบ้านเอาบ้านเราก็ได้เนาะพ่อเนาะ โอ้นี่มันไกลตาบอกให้มาแล้วหนูก็มาหาตาสวัสดีครับตาครับ
อืม
หลวงพ่อก็มาครับมากันอย่างเยอะเลยหลวงปู่ก็มาวันนี้ไหนพ่อบอกว่าจะไปหาปู่นุจรินไงครับ
ตาบอยมานี่ก่อนมาช่วยตาก่อน
โอ้ ย เขาบอกว่าให้มานี่แล้วก็ดิ่งกันไปเลย พ่อเอาอะไรมาให้ปู่กิน ปู่ปู่บอกว่ากินได้แต่แค่น้ำขาว กินอะไรก็ไม่ได้ นั่นผลไม้ของยาย โอ้ไข่นั่นนะพ่อเอาไปไว้ทางนู้นก็ได้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ไข่ขันภูเขา
ใช่
ไข่ซื้อมาให้เอามาขึ้นภู เดี๋ยวถ้าพ่อถูกของตาแล้วพ่อต้องมาเลี้ยงหูหมูอีกนะพ่อถ้าเป็นหนูหนูจะบอกตาขอเก้าหัวเลย
อืม
อย่างที่แม่เลี้ยงในบ้านนะเก้าหัวน้ำแดงน้ำแดง เก้าขวดผลไม้เก้าถาด อุ้ยแม่เลี้ยงเต็มบ้านเลยที่ให้ถูกสามตัวกันหนูรู้จำได้ หนูไปให้แม่ถูกแปดเจ็ดเก้าครับสามตัวเลยครับข้างล่างนั่นหนูจำได้หนูให้สี่เจ็ดครับ แม่เลี้ยงหูหมูเก้าหัวเก้าหัวทุกอย่างเลยกล้วยเก้าหวีผลไม้เก้าถาดครับ
วันนี้ขอสามตัวเด้อน้องน้อย สามตัวตรงตรง
ของตาซื้อให้ดีนะครับอู้มีศูนย์ด้วย นี่ครับ ของตาให้ตัวไหนเนาะเจ็ดแปดศูนย์ เก้าห้าเจ็ด ข้างล่างให้แปดเจ็ด ของของน้อยให้เมื่อวานนี่ให้ไว้เก้าเก้าสี่ เจ็ดศูนย์สี่ครับ ข้างบนเดี๋ยววันนี้น้อยจะให้รีกลางครับ
วันนี้มาลุ้นสองตัวล่างกันจ้ะ
ลุง
เมื่อวาน
อุ้ยตางวดที่สี่ของน้อยให้ถูกด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่กำลังเป็นหนี้เขาครับ
มาน้อยเนาะน้องน้อยให้ไว้แล้วนะครับ ให้ ให้ข้างบนไว้แล้วนะ
พ่อถ้าน้อยวงให้ตัวไหนพ่อทุ่มเยอะๆอีกนะครับซื้อไปเลยอย่างน้อยบอกให้ซื้อตัวละหมื่นสองหมื่นนะซื้ออย่างเก่าอะครับ
เก้าเก้าสี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์ สี่นะครับเจ็ดศูนย์สี่
เดี๋ยวก่อนดิ
แล้วก็เก้าเก้าเจ็ด
พ่อหนูเอามาให้พ่อเจ็ดงวดพ่อซื้อเลยทุ่มเลยพ่อก็ไม่เอาพ่อก็ไม่เอากันครับ
วันนี้จะมา เขียนข้างล่างให้ แต่ยังไม่วงนะครับยังไม่วงครับ
ขออีกกล่องหนึ่งครับ
จะวงวันที่สามสิบเอ็ดคือวันพรุ่งนี้นะครับตอนเที่ยง
ขออีกกล่องโอ้กินเก่งจังเลย
หนูมาไกลครับแม่ครับ
<laughs>
แม่อย่าว่าหนูตะกาเลยนะครับ
ค่ะ จ้ากินเลยกิน
หนู
ไม่ว่า
เลย
มาไกลครับ
ครับ
กินให้อิ่มเลย
หนู
จะได้มี
ครับหนูมากับแม่กับพ่อครับมากับหลวงปู่ด้วยครับสวัสดีครับ
แรง
พ่อพ่อแม่แม่ครับ
จ้า
ตาครับอย่าว่าหนูตะกานะครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับถ้างวดนี้งวดที่สี่ถ้าของน้อยถูกพ่ออย่าลืมไก่ เอฟ ซี น้อยนะครับ
<laughs>
สามกล่องครับ ให้น้อยกล่องหนึ่งให้ไอ้ตุ้นกล่องหนึ่งและพี่คูณกล่องหนึ่งครับ
น้อยต้องเอาให้อยู่จะได้ เค เอฟซีสามกล่อง
ครับ อุ้ยพ่อบอกจะซื้อให้ตั้งแต่งวดที่สามที่น้อยไปให้ถูกวันนั้นน้อยให้เจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวเดียวเลยครับ
ต้องเอาให้อยู่นะงวดนี้ อืม พิมพ์ใหญ่เลย โอ้โห
ให้น้อยเขียนเลยแล้วก็วงเลยไหมครับพ่อครับ ว่าไงครับพ่อครับให้วงไหมครับหรือหรือเดี๋ยวเขาว่าเด็กเด็กน้อยหลอกคนโตอีกนะพ่อเนาะ
ใช่
แม่พ่อครับหนูเขียนให้แล้วเดี๋ยวหนูไปวงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ
จ้า
เพราะ
ครับ
หนูนัดเขาไว้ที่สามสิบเอ็ดครับ พ่อถ้าน้อยวงให้ตัวไหนงวดนี้พ่อพ่อจำเยอะๆเลยนะครับ
จำ
ได้
จำเยอะ
โอ้แต่น้อยวงไว้ให้สามตัวนะพ่อนะ งวดนี้น้อยคงได้กินไก่ เอฟ ซี แล้ว
น้อยต้องเอาให้อยู่
พ่อครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ ถ้างวดนี้น้อยถูกงวดที่สี่นี่ครับพ่อต้องซื้อไก่ เอฟ ซี ให้น้อยด้วยนะครับ น้อยยังมีเรื่องกุ้มใจอยู่ครับจะมาอยู่บ้านแม่ดีหรือจะอยู่กับลุงตาดีครับ น้อยยังปวดหัวอยู่เลยไม่รู้จะไปอยู่ทางไหนครับ ช่วย ยังไงยังไงก็ให้อยู่กับลุงตาก็หนูก็จะมาให้โชคให้ลาภพ่อแม่อยู่ตรงนี้นะครับหนูจะให้พ่อแม่รวยอีกครั้งหนึ่งครับ งวดนี้นะครับงวดที่สี่ของน้อยครับน้อยจะให้พ่อพ่อแม่แม่และ เอฟ ซี ของน้อยนะครับ แม่ที่อยู่ฝั่งลาวและอยู่เยอรมันและอยู่สงขลาอยู่ภาคใต้ อยู่อะไรนะพ่อ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับพ่อพ่อแม่แม่ทางนู้นครับถ้าถูกงวดที่สี่ของน้อยซื้อไก่ เอฟ ซี ให้น้อยด้วยนะครับ ที่อยู่ทางไกลนะครับแล้วก็ทางเมืองกาญทางกรุงเทพและทาง โคราชด้วยครับ แล้วที่หลายๆคนครับที่เป็นพ่อแม่ของน้อยครับช่วยด้วยนะครับงวดนี้งวดที่สี่ของน้อยครับ น้อยจะเขียนให้ครับ
อ่าน้องน้อยจะเขียนแล้วนะคะท่านผู้ชม
โอ้
แล้ว สี่
ก็คือแปด เก้า เก้าแปด เก้าแปด
สี่ศูนย์เก้าแปด
สี่ศูนย์เก้าแปด
หวยเล่าบอกครับอาจารย์
สี่ศูนย์เก้าแปด
หวยใหญ่ครับหวยใหญ่
อันนี้หวยใหญ่วันที่หนึ่งครับ
หวยใหญ่
วันที่หนึ่ง เก้าแปดสองตัว
ดีครับ
ห้า
แค่นี้นะครับของน้อยครับ ของน้อยครับ นี่ครับ ของน้อยครับน้อย วันที่หนึ่งมิถุนาครับหกแปดน้อยรูปหล่อครับบุญน้อยให้ไว้เก้าเก้าสี่ครับเจ็ดศูนย์สี่ครับล่างให้ไว้สี่ศูนย์เก้าแปด ห้าแปดครับงวดนี้ครับเดี๋ยวน้อยวงไปวงให้ที่นู่นครับที่บ้าน บ้านแม่บ้านพ่อครับถ้าออกงวดนี้งวดที่สี่ครับขอไก่ เอฟ ซี ให้น้อย สามกล่องด้วยนะครับน้อยจะไปให้พี่ปูนกับ ต้นครับ ช่วยด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับอย่าลืมนะครับนี่ครับของน้อยครับงวดที่สี่ครับ น้อยให้พ่อให้แม่มาแล้วครับสามงวดติดเลยครับ นี่ครับ น้อย น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย น้อย พ่อครับแม่ครับน้อย
อ่ะ อยากวงก็อยากวง
อยากวงน้อยอยากวงนะ
อยากวงน้อยอยาก
เดี๋ยว
เดี๋ยววันนั้นไม่ได้วงนะวันที่สามเอ็ด
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเขาว่าเด็กน้อยหลอกคนโตอีกนะนะเดี๋ยวมันไม่ดีครับ
นะ อ่าเอาไว้ นะ
น้อยอยากวงน้อยอยากวง
ครับ
เอาเอาวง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 
อุ้มไม่ได้ครับแม่ครับเดี๋ยวเขาว่าเด็กน้อยหลอกคนโตคร
วันนัดเขาไว้วันที่สามเอ็ดวงไม่ได้
ับ หลวงปู่ก็อยู่
สามสิบ
อ่า
หลวงตาก็อยู่นั่นตะเคียน
สามสิบเอ็ด
สามเอ็ดต้องต้องวง
ก็อยู่นั่นครับเดี๋ยวเขาว่าไอ้น้อยมึงเป็นเด็กน้อยเลี้ยงแกะไปหลอกคนโตครับมันไม่ดีครับ วันพรุ่งนี้เนาะพ่อเนาะเดี๋ยววงพ่องวดนี้พ่อทุ่มเยอะๆนะครับ
ครับ
ทุ่มตัวไหนเนาะเยอะ
ทุ่มทุ่มทุ่มเยอะๆครับ <laughs> ทุ่มเยอะ
อยู่ในนั้นแหละได้สามตัวแหละ
อยู่ในนั้นแหละแต่ว่าน้อยน้อย
ๆทุ่ม
อ่า
ยังไม่วง
ทุ่มเยอะๆวันนั้นแม่ไปหาหนูนี่ครับ
แต่คนเนี้ย
แม่คนสวยครับ แล้วแม่ก็ไม่ไปอีกเลย พ่อรูปหล่อไปไหนครับ
ๆโอ้พ่อรูปหล่อไม่อยู่
โอ้ยพ่อรูปหล่อหนูไม่เห็นเลยครับ หลอกหนูนะพ่อเนาะพ่อรูปหล่อ หลอกหนูครับหลอกน้อยครับ โอ้นี่ครับ
อ่า
ซื้อนะครับ
ตัวไหนตัวไหนเน้นเน้นตัวไหน ซื้อตัวไหนหนัก
โอ้ยให้หนูหนูจะทำยังไงเนา
อยากวงอยากวงครับ
ๆอื
ะ
ม
อยากวง น้อยน้อยอยาก
หนูทำไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าน้อยครับน้อยโค้งสุดท้ายน้อยบอกเขาวันที่สามสิบเอ็ดครับน้อยให้ดูแค่นี้นะครับนี่ครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับน้อยให้ดูแค่นี้ ถ้าถูกวันนี้
มิถุนายนสองพันห้าร้อย
ไปบ้านน้อยไหมครับ
มันน้อยรูปหล่อ
ไปหา ไปบ้านน้อยครับ
บนเก้าเก้าสี่
ไปจ้าไป
นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้อยวงให้ครับ
เจ็ดศูนย์สี่ ล่างสามหางสี่ศูนย์เก้าแปดห้าแปดเนาะ
น้อยอยากวงเนาะพ่อเนาะ
น้อยอยากบอก
น้อยอยากวงครับ
จับปากกาแล้ว
กลับด้วยนะพ่อเดี๋ยวตับแตก
จับปากกาจับแล้วอยากอยากวงเอา
น้อยอยากวงครับ น้อยอยากวงครับพ่อครับ น้อยอยากวงครับ น้อยอยากวงครับพ่อครับวงไม่
น้อยอยาก
วง
ได้เนาะ
วงพรุ่งนี้ไม่มีตัววงไง
นี่ครับ น้อยทำไว้อย่างนี้ก่อนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ครับ นี่ครับ ปู่ครับตาครับน้อยมาหาแล้วครับปู่กับตาและก็ย่าอยากให้น้อยมาครับบอกให้น้อยมานี่บ่อยๆครั้งแรกน้อยมากระโดดน้ำอยู่ตรงนี้ครับน้ำไม่มีแล้วครับพ่อ
นู่นด้านหลังนู่นนะ
อุ้ยไม่กระโดดหรอกครับน้อยกระโดดอยู่ตรงนู้นครับมากับพ่อกับแม่ครับ ตาครับปู่ครับให้แม่ถูกงวดที่สี่นะครับของน้อยอะครับ ของน้อยครับงวดที่สี่งวดนี้งวดที่สี่ครับน้อยให้แม่ให้พ่อมาแล้วครับสามงวดติดเลยครับ น้อยวงให้แม่ให้พ่อครับถ้างวดนี้พ่อเอาไม่รู้น้อยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อู้น้อยช่วยพ่อไม่ได้ <laughs> พ่อครับอย่าลืมใจ เอฟ ซีน้อยนะครับ
ไม่ลืมไม่ลืม
ใจ เอฟ ซี น้อยคร
ตัวล่าง
บ น้อย
จะเป็น
เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งกลับนะครับ
ศูนย์
ให้
อืม
ให้น้อยอยู่กับตาสักพักหนึ่งนะพ่อเนาะ
เก้าแปด
งวดที่สี่งวด
ชั่วโมงนึง
โอ้
ที่สี่
ยไวจังเลย มีคนมาหาพ่อที่บ้านแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหนูไหมครับไปหาบ้านไหมครับเดี๋ยวหนูให้รวยทุกคนเลยหนูสัญญาครับ สัญญาครับ
ครับ
ครับ
ไปจ้า
มายังเก่าเจ็ด
ไป
ไป
งวดยังเก่าครับเอา
ครับ
ครับ
เจ็ดงวดยังเก่าครับเนี่ยบุญน้อยไม่เคยให้ครับ
อืม
น้อยให้แต่เลขล่างพอครับไม่ต้องกลับเลยครับ น้อยให้พ่อเจ็ดงวดวันที่สิบหกที่หนึ่งสิบหกหนึ่งแล้วก็มาให้หวยเราที่น้อยจำได้น้อยให้พ่อสิบงวดสามตัวสองตัว พ่อไม่เคยรวยเลย พ่อซื้อเยอะๆพ่อก็ไม่เอาครับอะไรก็ไม่เอา อู้ยน้อยมาพ่อไม่ต้องกลับตัวนั้นตอนนั้นพ่อน้อยมาให้พ่อตัวเดียวตัวเดียวไม่ต้องกลับเลยครับเจ็ดงวดครับ หนูจะขอเดือนไหนดีเนาะให้พ่อเจ็ดงวด ถ้างวดนี้ถูกไปไหมครับ
ไปครับ
ไปครับไป
งวดที่สี่เนี่ยครับ
ครับ
งวดแรก มาให้พ่อแปดห้าพ่อถูกเท่าไหร่ครับแปดห้าครับ พ่อถูกสองร้อยแม่ถูกสี่ร้อย แล้วก็งวดที่สอง หกหนึ่งหกศูนย์ใช่ไหมครับ พ่อไม่ถูกเลยพ่อนางงูแม่ถูกร้อยหนึ่งแล้วมางวด เจ็ดแปดแปดเจ็ดแม่ก็ถูกพ่อถูกที่ร้อยเนาะเจ็ดแปด อุ้ยพ่อสู้แม่ไม่ได้นะครับ งวดนี้เดี๋ยวพ่อ ตัวละหนึ่งหมื่นเลยนะพ่อนะ งวดนี้พ่อกล้าไหมครับ พ่อกล้าไหมบอกน้อยก่อนสิครับกล้า แม่ก็กล้า <laughs> แม่มีตังค์แล้วอะครับแม่ถูกหวยตาเมื่อวานซื้อนี่เจ็ดสี่ตัวเดียวเลย แม่ซื้อของตาหงเจ็ดสี่ตัวเดียวเลยครับ